ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม SatapolCEO ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Expert Online วันนี้ผมมีเรื่องราวความสำเร็จของ YouTube มาแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ และข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับ YouTube วันนี้นะครับ อยากจะมาแบ่งปันก็คือสถิติของการใช้ YouTube นะครับ คนไทยทราบไหมครับว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยต่อวันนะครับดูกันเกือบ หนึ่ง ล้านชั่วโมงต่อวันนะครับ นอกจากนั้นเองทราบไหมครับว่าใน หนึ่ง เดือนนี้นะครับมีอัตราวิวถึง หนึ่งพัน ล้านวิวต่อวิวนะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม YouTube นะครับและที่สำคัญนะครับคุณทราบหรือไม่ว่า หนึ่ง ใน สาม ของการชม YouTube นั้นผ่านมาจากเว็บแอปนะครับก็คือดูผ่านมือถือนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับคนไทยดู YouTube เฉลี่ยนะครับมากกว่าทีวีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ท่านต้องจับตามองกระแสของ YouTube เราต้องมาดูว่า YouTube สามารถสร้างเงินให้กับเราได้อย่างไรนะครับเรามีหลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner นะครับท่านใดสนใจต้องรีบตัดสินใจมาลงทะเบียนกันนะครับเราลองไปติดตามฟังเสียงของคนที่มาอบรมแล้วครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมอสนะคะ มาจากบริษัทดูทีวีมีเดีย ดอท คอม มอสก็ดูแลในส่วนของการตลาดของบริษัท บริษัทเราก็เป็นเอ่อ Media Solution Service ค่ะ จะมีจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับ production มีเว็บไซต์ไทยทีวี แล้วก็บริการถ่ายทอดสด วันนี้มอสมาเรียนคอร์ส YouTube กับอาจารย์คิดว่า YouTube เนี่ยเป็นช่องทางหลักเลยที่จะทำรายได้ให้คนไทยได้ดีเลยแหละ แล้วก็ คนไทยบางคนอาจจะไม่รู้ว่า YouTube เนี่ยทำรายได้ได้ ซึ่งหลักสูตรวันนี้ต้องยอมรับว่าอาจารย์ให้ข้อมูลได้ละเอียดมากๆค่ะ คือละเอียดขั้นที่ว่าเริ่มต้นยังไงแล้วจะไปต่อยังไง รวมถึงถ้าไปต่อแล้ว แล้วถึงจุดที่ว่าประสบความสำเร็จแล้ว ยังมีจุดไหนที่เติมเต็มกันได้อีก ก็ขอบคุณทีมงานด้วยที่ดูแลกันอย่างดีเลย ตั้งแต่การ ตั้งแต่แผนที่ตั้งแต่การมาจนถึงเรื่องอาหารแล้วก็น้ำดื่มทุกอย่างให้ข้อมูลด้วยขอบคุณมากๆค่ะเออหลักสูตร YouTube จริงๆแล้วอาจจะมองว่าบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องมีเดียอาจจะไม่รู้เรื่อง ไอ ที อาจจะมองว่าหลักสูตรเนี้ยยาก ซึ่งมอสบอกว่าถ้ามาเรียนกับอาจารย์แล้วก็จริงๆแล้วไม่ยากเลยเพราะอาจารย์สอนตั้งแต่แรกแล้วก็มีทีมงานที่คอยดูชนิดที่ว่าประกบกันเลยว่าตรงนี้ได้หรือเปล่าตามทันเพื่อนไหม อยากจะเชิญชวนให้มาจริงๆเพราะว่า YouTube สามารถสร้างรายได้ได้จริงๆอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจติการรัตนสุรการค่ะ ก็ตอนนี้ทำธุรกิจออนไลน์อยู่ค่ะ ขายของออนไลน์ แล้วก็มีนำเข้าจากประเทศจีนค่ะ ได้ความรู้ใหม่ๆอะค่ะ ความรู้ที่ที่ลึกในเชิงทำธุรกิจอะค่ะ ของทาง YouTube ก็คือน่าจะไปสามารถ adapt ได้ในการที่จะ ในสิ่งที่ทำอยู่อะค่ะ ดูแลดีมากเลยค่ะ ก็คือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คือมีผู้ช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะค่ะ YouTube มันยังเป็นสิ่งที่ ใหม่อยู่นะคะ ก็คือสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้
เป็น Marketing ครับของช่อง M Channel ครับช่องหนังของ Major Cineplex กับกันตนากรุ๊ปครับปกติแล้วโดยโดยพื้นฐานเนี่ยผมไม่ผมไม่เคยเล่น YouTube อยู่แล้วอาจจะแบบมีเปิดดูบ้างแต่ไม่เคยแบบมาสร้างของตัวเองอะไรเงี้ยฉะนั้นวันวันนี้ผมได้เยอะมากครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงแบบ ถึงขั้นที่เราสามารถสร้างรายได้ได้เลย ขั้นแรกเลยครับก็ต้องก็ต้องไปลองดูก่อนเรื่องคอนเทนต์หรือเรื่องอะไรต่างๆที่จะสามารถเอามาลงแล้วก็สามารถให้มีคนมา วิวเยอะๆอ่ะฮะอันนี้คือขั้นขั้นแรกที่ต้องดำเนินการก่อนครับผม ขอเชิญชวนสำหรับผู้ที่ผลิตคอนเทนต์แล้วกันครับที่มีคอนเทนต์อยู่แล้วหรือว่าใครก็ตามที่มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่แบบค่อนข้างเด่นชัดเนี่ยแล้วก็ลง YouTube อยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิด อยากมีรายได้ในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยก็เชิญชวนให้มาเรียนรู้เรื่องเรื่องนี้ครับคุณก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าโอนะคะ ก็โดยส่วนตัวเจ้าโอเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านออนไลน์ แล้วก็นำเข้าส่งออกนะคะ จากต่างประเทศด้วย ก็คือเป็น trader ก็วันนี้ได้มีโอกาสเรียนอ่า YouTube นะคะ กับอาจารย์สัตพลหรือว่าพี่แบงค์นี่เอง ก็เราก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้เยอะแยะมากมายที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า เฮ้ย การดูคลิปหรือการดูเพลงหรือว่าการที่เรามีอะไรดีๆเนี่ย เราอยากจะโปรโมทออกสื่ออะไรเงี้ย ตัวเราเองหรือว่าอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้เป็นดาราหน้าตาสวยหน้าตาดี แต่เราก็สามารถเป็นคนเด่นคนดังและหารายได้จาก YouTube ได้ด้วยอะค่ะ ก็เลยดีใจมากที่ได้วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้เรื่องของอ่าการทำ YouTube Thailand ด้วยค่ะ อาจารย์สัตพลกับทีมงานนะคะ ก็ช่วย support เจ้าโอได้ให้เรียนรู้เนี่ยดีมากคือคลิกมือต่อมือเลย เราสงสัยเมื่อไหร่ก็คือเขาอยู่ข้างหลังเราตลอด ก็คือจะ เขาเรียกไงดูแลตัวต่อตัวที่หลักสูตรอันเนี้ยดีจริง แต่ถ้าสมมติว่าแบบอยากได้รายได้จากการที่เราว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยรีวิวเองในชีวิตประจำวันเองจะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าสามารถทำได้และมีรายได้ได้ด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะครับ แต่ละคนนะครับล้วนแต่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะเรียนรู้นะครับแตกต่างกันไป และผมเชื่อว่าวันนี้ท่านเองสามารถที่จะมาอบรมเรียนรู้หลักสูตรกับเราได้ง่าย ๆนะครับ ทีนี้หลายคนบอกว่า เอ๊ะแล้วมาเรียนแล้วอยากจะทำคลิปแนวไหนนะครับที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูกันนะครับ คลิปที่ผมกำลังพูดถึงนะครับทำอย่างไรถึงจะมีผู้สนใจคลิปท่านนะครับ แบบแรกเราเรียกว่าเป็นคลิปประเภท Creative Idea ครับ คลิป Creative Idea เนี่ยเน้นแนวสร้างสรรค์แปลกใหม่นะครับ แปลกใหม่อย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ
Put your hands together, come on. Oh, clap your hands, all ye people, and shout unto God with the voice of triumph. Oh, with the voice of triumph. Oh, you are the everlasting God. Shine your light through us for all the world to see. Yeah. You are the hope of broken hearts. You overcame the grave to save humanity. Sing it! Hallelujah, Jesus is alive. Oh, clap your hands, all ye people, and shout unto God. Oh, clap your hands, oh, clap your hands, all ye people, and shout unto God with a voice of triumph. Oh, with a voice of triumph. Oh, you are the hope of broken hearts. Overcame the grave. Save humanity, save humanity. Sing it! Hallelujah, Jesus is alive. He's alive. He's alive.
Oh, clap your hands, all ye people, and shout unto God. Oh, clap your hands, oh, clap your hands, all ye people, and shout unto God with a voice of triumph. Oh, with a voice of triumph.
เห็นไหมล่ะครับ นั่นคือคลิปความแปลกใหม่นะครับ แล้วยังมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าคลิปที่เล่นกับอารมณ์ก็คือ emotional นะครับเป็นคลิปที่สร้างสรรค์แรงบันดาลใจสร้างความประทับใจนะครับ ไปดูกันครับว่าคลิปแบบนี้มีอะไรบ้าง
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องเนื้อคู่เลย ตั้งแต่เกิด เราก็เกิดมาคนเดียว แล้วทำไมเราจะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขไม่ได้
โอ้ยเราไม่กินผักอะเอาเป็นสเต็กเนื้อไหมล่ะ
ถ้าเราต้องยึดติดกับคนอื่น แล้วชีวิตจะมีอิสระได้ยังไง
And I'm having your baby.
แอนพอแล้ว
บางครั้งความสัมพันธ์ก็อาจฉุดให้ชีวิตเราถอยหลัง
ข้าวแล้วเนี่ย กลับบ้านเถอะ
ขอแสดงความยินดีกับคู่เดทคู่ใหม่ของเราด้วยค่ะ
เหมือนหลายคนไม่เคยเรียนรู้ และยังทำเรื่องที่ผิดพลาดนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก
รถคุณคันนู้นหรือเปล่าครับ
ขอโทษค่ะ
เอ๊ะแล้วที่บอกว่าร้าน
แต่เวลาคนเราลองทำอะไรที่แตกต่าง บางครั้งก็เจอผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยนะ
ความสุขที่มีจะเพิ่มขึ้น เวลาที่ได้แบ่งปันความสุขนั้นกับใครสักคน
ยอด ขนาดผักยังอร่อยขนาดนี้ไม่ได้ยังไง
ปัญหาที่ใหญ่จะเล็กลงแค่ได้ระบายให้ใครสักคนฟัง การมีคนให้คอยห่วงใยคือการมีเป้าหมายในชีวิต
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. แต่งงานกับผมนะ
เราทุกคนอาจจะไม่ได้เจอกับเนื้อคู่ แต่เราอาจเจอกับคนที่เราไม่คิดมาก่อนเลยว่า เราอยากอยู่เคียงข้างเขา ตลอดไป
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมได้มากมายนะครับ และมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับสำหรับท่านที่ยังมีข้อสงสัยหรืออยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ช่องทาง Facebook Twitter ไอ จี และ YouTube Channel ที่ขึ้นปรากฏด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าท่านอยากให้เราไปพูดคุยกับใคร อยากรับรู้เรื่องราวอะไรบนโลกออนไลน์นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ วันนี้ต้องไปแล้วกับผม SatapolCEO ในช่วง Expert Online เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ